ประภาส ศรีจันทร์เวียง นายอำเภอปราสาทเดินทางมาตรวจเยี่ยม วัดตะเคียนตำบลบ้านพลวงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เพื่อติดตาม
มาเป็นปลัดใหม่ๆ
สถานการณ์คนร้ายลักลอบ
ก็เฟอร์นิเจอร์ไม้
ตัดต้นพะยูง
ก็ราคาเดียวกัน
เมื่อเร็วๆนี้
ราคาเดียวกันช่วงหลังนี่แหละที่ว่าจีนรับซื้อ
บริเวณจุดตรงนี้นะครับคือเป็นโคนต้นพะยูงครับที่คนร้ายลักลอบโค่นแล้วก็ แม่น่าเสียดายจังเลย
ภาพเหตุการณ์เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมา คนร้ายลักลอบ ตัดโค่นต้นพะยูง ยักษ์100 ปี
คือไอ้เครือข่ายพวกนี้มันรู้จักกันหมดคนนี้
นายอำเภอ
อ่าอ่า
มานมัสการพระครู
มันรู้จักกัน ไอ้คนที่มาซื้อบอกถ้ามันเห็นแค่รถมันก็รู้แล้วว่าใคร
วัด ตะเคียนตำบลบ้านพลวงนะครับเพื่อติดตาม
อืมอืมอืม
ไม่ได้เปิดตัวนั้น
สถานการณ์คนร้ายลักลอบตัดต้นพะยูง
30ไอ้นั่นใช่ไหมหลวงพ่อไอ้ตอน32 นาทีใช่ไหมที่ขับรถออกมา
รถออกช่วงประมาณเกือบสี่ไอ้ตรงนี้คนมีคนเดียวที่ไม่ใส่โม่ง
อืมอืม
คือตำรวจเขาน่าจะตามได้เพราะรถอ่ะมันเป็นเอกลักษณ์มันวนรอบหมู่บ้านหลายครั้งไอ้รถที่บรรทุกคนอ่ะนะ เพราะมันมีไอ้ที่เป็นสแตนเลส
อ๋อครับครับ ครับหลวงพ่อครับครับอืมอ๋อมีสแตนเลสคล้ายๆกับไอ้
ใช่มันเป็นสแตนเลสนะมันน่าจะเป็นสัญลักษณ์ได้
ไอ้ อ่าอ่า
เนี่ยตอนนี้มันตัดแล้วตอนนี้มันตัดแล้วไง
แบบปฏิบัติการแบบรวดเร็ว
รวดเร็วเดี๋ยวประมาณสักเนี่ย
มีดู ต้นทางด้วยสองคนนั้น
นั่นรูเส้นทางอยู่ข้างในเนี่ยมันออกแล้วเนี่ยมันออกแล้ว
อันนี้
เดี๋ยวไอ้นี่คนออกไปแล้ว
เมื่อกี้มันข้ามไป
อันนี้มัน 26แล้วไม่กดเดี๋ยวมันกระตุกมันละเอียดมันต้อง
โอ้ ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่
ก็ไม่นานเท่าไหร่นะ โอ้ย30เท่าไหร่แล้ว
33
อาจารย์ต้องถอยมาดู
จาก
25
ตอนที่รถมันมาเอาไม้อะ
จาก 25
ตอนรถเข้ามาเอามาอันนี้
เพราะว่ารถมันมีสองคัน
โอ้แค่8 นาทีเองนะปฏิบัติการเนี่ย
22มันทั้งหมด12นาที
โอ้ครับครับหลวงพ่อ
เนี่ยเดี๋ยวรถมันเข้ามาแล้วเนี่ยมัน27เดี๋ยวอีกประมาณครึ่งนาทีเดี๋ยวรถมาแล้ว
อืมแสดงว่าใช้รถสองคัน
รถถ้าจับได้คนใดคนหนึ่งก็คือเสร็จทั้งแก๊ง
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
มันก็ต่างคนต่างเอาตัวรอด
อืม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 
ตรงนี้มันต้องต่างคนต่างเอาตัวรอด
มันฉลาดนะประตูท่านนายอำเภอ
มันยกแล้วมันเป็นล็อกออก
ประตูมันตัดเสร็จ มันดึงประตูเอาลงจากรางเลยนะ
อืม
กลัวเราไปปิดประตูอ่ะมันเอาประตูลงจากรางเลยดึงออกเลย
อืม อ๋อ อืม
อ่ะยังไม่มาอีกไม่ใช่นะมันรู้สึกว่ามันจะเป็นเนี่ยมันก็ทำงานนานอ่ะจนผู้ใหญ่มาทันอ่ะนะงั้นจะมาทันยังไงตื่นขึ้นมาเนาะตารถตาอะไรมา
อืมอืมอืม อืมอืม
ทันได้เห็นเขาถอนอ่ะเห็นเขาตัดฟังก็เสียงเครื่องเขาตัดถอนอยู่ตรงนั้นเลย
อืม โอ้แต่ผู้ใหญ่ก็เร็วเหมือนกันเนาะ
ก็ยังไม่ยกเร็วใหญ่เร็วมากเลย
เร็วเพราะว่าวันนั้นผมนอนใส่ชุดนอนอย่างนี้เลย
นอนเนี่ยมันมาเข้ามา
แล้วได้ยินเสียงบอกหรือที่ลุกมานี่หรือได้ยินเสียงหลวงพ่อ
ก็
ก็
ท่าน
หลวงพ่อโทรไปครับ
โทรศัพท์
โอ้
ไอ้พวกชาวบ้านบางคนเขาก็รู้แต่เขาไม่กล้ามาไงเขาไม่กล้ามาเขาออกมาก็ดูอยู่
เออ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 
นี่หมากำลังจะไล่แล้ว
เฉยๆเนี่ยมามันไล่แล้วเนี่ยนู่น
เออ
มาวิ่งไปวิ่งมาพอเนี่ย
เออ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 
ไอ้เนี่ย เนี่ยรถมาแล้วนะมาเอาแล้วรถเข้ามา
อืม
คือตรงนู้นมันไม่มีไฟเราก็ชะล่าใจเนาะมันคิดว่ามันจะเงียบๆอยู่นะมันเงียบ
ครับ ครับ อืมอืม
นี่คั
คือป้ายทะเบียนมันไม่ติดเราจะดูได้
นนี้มันคนกันที่ขายสีน้ำเงิน
เป็นสีดำอาจจะมีสัญญาณโทรศัพท์จากทางนู้นว่าป่าไม้อะไรออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้
มันก็มีหลายอย่างหลายส่วนนะทั้งผู้ใหญ่มาทั้งไอ้สัญญาณที่มันไปดักทางนู้นใช่ไหม
นี่รถตอนมันออกไป อัน นี้กล้องที่บ้าน ที่แยกเข้ามาที่แยกมันจะมีกล้อง
นั่นแหละ รถมันวิ่งหา
อ๋อครับครับ
ครับมีคนถ่ายไว้
อ๋อเห็นใช่ไหม
ครับเห็นหมดอ่ะ
เห็นพวก
ทีนี้
นี่รถ
มันวิ่ง
โอ้ย 30แล้ว
รถมันวิ่ง
สองคัน
เดี๋ยวมัน 30เท่าไหร่เนี่ย
อืม
อันนี้
มันนาน
ตรงที่แยกนะตรงนั้นรอเดิน
5มา 4
กล้องบันทึกภาพชัดเจนมีรถสองคัน
อันนี้ผ่านไปแล้ว
รถสีดำและรถสีขาว
ใช่ไหม อันนี้ใครเข้ามาแล้ว ไม่ใช่
มันทำงานมันก็เร็ว
มันก็เร็ว
สายตรวจมาพบ นายแถมอิปโคนผู้ใหญ่บ้าน พร้อมกับ ชุด คุ้มครองหมู่บ้านเดินทางมา สถานที่เกิดเหตุได้รวดเร็วฉับไว
เนี่ยตอนเนี้ยยืนดูพากันยืนดูรถเขาไปอ่ะ มันก็ออกมาก็ยืนดูกัน
ไม่ได้
ได้ไม่ได้
คือต้องออก เนี่ย
สายตรวจก็ได้วิทยุกระจายข่าวให้
คือทำยังไงมันถึงจะได้มันได้ถึงจะได้จบ
สภ. ข้างเคียง
คือก็มีแต่เอาออกไปมันถึงจะได้จบหมดเขาก็บอกเขามาตั้งแต่เขาเห็นตั้งแต่เขามาแล้วตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะตั้งแต่อะไรเงี้ยต้นเนี้ย
สกัดรถ ที่ต้องสงสัย
จะขายได้ยังไงครับ
ท่านนายอำเภอวันนี้มาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าวาด มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
ครับก็เรียนทุกท่านนะครับว่าทางอำเภอด้วยรวมทั้งทางสภ.ปราสาทเองก็ห่วงใยครับห่วงใยทั้งเรื่องของทรัพยากรป่าไม้ก็คือต้น พยุงไม้ วันนี้เรามาอยู่ที่วัด บ้านโคกตะเคียนนะครับตำบลบ้านพวงซึ่ง เมื่อตามที่วันที่แล้วก็เกิดเหตุ มีคนร้ายเข้ามากลุ่มคนร้ายประมาณสัก10 คนเข้ามาลักลอบตัดต้นพยุงที่ในพื้นที่วัดโคกตะเคียนของเรานะครับตอนนี้ก็มาให้กำลังใจหลวงพ่อพระครูเจ้าวาดนะครับแล้วก็ได้มาดูพื้นที่เพื่อที่จะได้ทำการช่วยในการ หาหลักฐานแล้วก็สืบสวนสอบสวนต่อไปนะครับก็ ฝากทุกท่านนะครับได้ช่วยดูแลป่าไม้ทรัพยากรของพวกเราร่วมกันครับ
นี่ครับตอนนี้
รถ
ท่านพระครู
นี่กล้องนี่เลยจับครับ
กำลังอธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สภาพ อาคารศาลาพักร้อน หน้าศาลาการเปรียญที่ต้นพยุง ถูกตัดโค่นแล้วก็ล้มทับพังเสียหาย สภาพศาลาครับที่ว่าต้นพยุงขนาดใหญ่อายุ100 ปี หลังจากถูกตัดโค่นแล้วก็ล้มมาฟาด ศาลานี้พังเสียหายแบบนี้นะครับ
หรือมาช่วย
มา ทำอะไรเงี้ยไม่ได้บอกจุดประสงค์เลยมาทำอะไร
นี่ครับ วันนี้ท่านนายอำเภอมาตรวจเยี่ยมมาให้กำลังใจ
หรือจะมาดู
โดยมีพระครูเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดยิบทุกขั้นตอนนะครับหลังจากดูกล้องวงจรปิด
ก็มีแต่ เนี่ยก็คืออย่างต้นนี้มันก็เอายากสักหน่อยต้น